ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกต่อนะครับขณะนี้อยู่ Motor Expo เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่บูธต่อไปก็คือบูธของทาง Yamaha นะครับซึ่งขณะนี้ผมอยู่กับผู้บริหารทาง Yamaha ด้วยก็คือพี่เจมส์นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม วันนี้เราเอาแบบว่าคุยกันง่ายๆแล้วกันพี่เจมส์เพราะว่าเราก็เจอกันมานานมากมายแล้วนะครับพี่เจมส์เป็นผู้บริหารที่น่ารักมากนะครับก็คือดูแลในเรื่องของตลาดของ
ครับผม ครับ
Yamaha ทั้งหมดซึ่งต้องบอกว่าในคราวนี้ขนมาเยอะเลยนะ
ครับ ใช่แล้วครับ
อ่าอย่างฟากข้างหลังเราเนี่ยก็คือ Big Bike เอาไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วพี่เจมส์อยากจะให้เราดูในเรื่องของรถเปิดใหม่
ถูกต้องครับ
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
มาเดี๋ยวเราเดินมาดูกันเลยมีคำถามอะไรถามได้นะครับเต็มที่เลยนะครับนี่ครับ
โอเค
เดินมาปั๊บโซนนี้คือโซนรถขายดีรถสปอร์ตขายดีนะฮะอันนี้ขายดีมากเลยนะฮะอ่าอย่างตอนนี้ที่เราเห็นก็คือในแนวของสปอร์ตเราก็มีครบทุก
โซนรถสปอร์ตใช่ครับ ใช่ครับ
gen หมดเลย
ถูกต้อง
อ่า
นะครับ
โปรดีไหมพี่เจมส์
โปรดีมากครับ เพราะตอนนี้มีส่วนลดถึง
จริงเหรอ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ใช่ ในส่วนรถสปอร์ต
สำหรับคนที่ออกในงาน Motor Expo เลย
ใช่แล้วครับ
อ๋อโอเคอย่างถ้าเกิดว่าเป็น Naked ก็มี
มีครับ ตั้งพูดง่ายวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นตั้งแต่
M เอ็มที
แปดพัน บาท
อ่า
ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทดีกว่า
โอเค
อาจะได้พอมองเห็นว่ารถสปอร์ตเราแต่ละรุ่นเองเนี่ยด้วยราคาที่ไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
แน่นอนส่วนลดเองก็อาจจะมีความแตกต่างอ่าถูกต้อง
แตกต่างกัน ก็คือ เอ็ม ที สิบห้า อาร์ สิบห้า อาร์ สาม อะไรคือมีรถหมด
ถูกต้องครับ
โอเค
พร้อม
พร้อมเลย
พร้อมเลยครับ
อ่าไหลมาต่อครับณขณะนี้ต้องบอกว่ายังขายดีอยู่นะเพราะว่าเพิ่งจะเปิดตัวกันไปเมื่อกลางๆปีนี้เอง
ใช่
นี่คือตัวใหม่ล่าสุด
นี่คือตัว Fazzio ใหม่ล่าสุดนะครับเราเปิดตัวไปประมาณกลางปีนะ
Fazzio ใช่ครับกลางปี
นะครับ Fazzio เป็นกลุ่ม automatic ที่เป็นแฟชั่น automatic นะครับ
ครับผม
รุ่นนี้เองได้รับความนิยมค่อนข้างมาก โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น
อือฮึ อ่า
เห็นเลยว่าสีสันสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในสีที่โดนใจ
ขายดี
ใครดี
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ย อันนี้เป็นรุ่น standard นะครับ
อ่าฮะ
จริงๆ ตรงนั้นเนี่ยจะมีรุ่นที่ตกแต่งให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อไปเดินดูได้
อ่า ได้ได้
นะครับ นี่คือตัวแรกนะครับตัว Fazzio นะครับ
ครับผม ครับผม
รุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สองคือ Grand Filano ใหม่ล่าสุดนะครับ
ที่เพิ่งจะเปิดตัวกันไปเมื่อเมื่อไม่กี่สัปดาห์นี่เองอ่าฮะอ่าฮะ
โอ้โห ถูกต้องถูกต้องอันนี้ออกแบบมาใหม่ล่าสุด
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะตัวไฟหน้านะครับเห็นชัดเจนนะครับ
อืม
เรื่องของตัวหน้าจอ ที เอฟที
อ่า
นะครับ เรื่องของรูปแบบต่างๆ แน่นอนยังมี ดี เอ็น เอ ของตัว Grand Filano อยู่ซึ่ง
ครับผม
ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆของลูกค้า
ครับผม
นะครับ ตัวนี้ก็พอออกมาก็ ขายหมดขายหมดขายหมดดีกว่า
อืมก็คือเป็นรถในตระกูล
นะครับ
F ที่ขายดีมาตลอดเวลาเลยอ่า
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้รับความนิยมค่อนข้างสูงมาก
โอเค ครับ
ครับ
ซึ่งถ้ามาซื้อในงานก็คือสามารถที่จะซื้อได้ไหมพี่เจมส์หรือว่าต้องไปซื้อข้างนอก
ซื้อได้ครับ ซื้อได้ครับ มาจองได้ครับ
จองที่นี่ก็ได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
เผื่อว่าคนไม่รู้ไงว่าจะไปซื้อที่ไหนแล้วมีรถ
อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกว่าตัวของ Grand Filano อ่ะขายดีมากบาง dealer ไม่มีเลย
ขาดตลาด
โอเค
นะครับขาดตลาด
แล้วก็จริงๆยังมีอีกตัวหนึ่งนะ อยากให้ให้ดูนะ
ครับ
อี ศูนย์ หนึ่ง หรือว่า อี ศูนย์ หนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ Yamaha เขาชอบมากเลย
ใช่ครับ
คือออกมาปั๊บมีคนขี่จริงด้วย เอาไปทดสอบกันจริงๆ
ถูกต้อง ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนรถเครื่องทั่ว ๆ ไปเลยครับคุณจร
เพราะว่ามันขี่ในกรุงเทพผมเห็นคนเอาไปทดสอบกันเยอะเลย
โอ้โห ดีมาก
ดีมาก
ดีมาก ต้อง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 เรียนได้เลยครับว่าเป็นรถรุ่นที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูง
อืม
เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เองเนี่ยเราเอาเข้ามาเพื่อจะทดสอบตลาดก่อน
ครับผม อืม อืม
นะครับและยังไม่ได้ขายเท่านั้นเอง
อ
มาทดสือบเพื่อว่าเอ๊ะตรงไหนมีจุดดีจุดเด่นนะครับ
ม
ตรงไหนเป็นจุดอ่อนที่เราต้องปรับปรุงยังอยู่ในช่วงนี้อยู่
ครับผม ครับผม
นะครับ
อ่ะ ตามนั้นนะครับก็รอแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวอีกไม่นานคงมีขายแน่ๆเพราะว่ารถมันขี่ได้จริงๆนะครับ
ครับ อ่าใช่ครับ
มาดูกันต่อไป ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยที่หลายๆคนรอคอยมานานแล้ว
ครับผม
ใช้คำนี้เลยนะ เพราะว่า
นานพอสมควร
ดังพอสมควร
เพราะว่าดังมาหลายปีแล้ว
อ่า ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้คืออะไร เดี๋ยวให้พี่เจมส์พาไปดีกว่า
ได้ครับ
ครับผม ไป เดินมาดูกัน รู้สึกว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเลยนะฮะ กับรถรุ่นนี้นะฮะ มาแล้ว นี่เลย
โอเค
<laughs> โอเค
นะครับ รถเรือธงอีกรุ่นหนึ่งของไทยยามาฮ่านะครับ
อ่า
New X-Max Connected นะครับ
อ่า
สามร้อยซีซีนะครับแต่ออกแบบมาใหม่กิ๊กทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า
อ่า
fairing ใหม่ เบาะใหม่ seat ใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไป
อือฮึ
ครบคัน
ครับ
นะครับ หลักการออกแบบของตัวนี้เองเนี่ยเป็น X Motive นะเป็น ดี เอ็น เอ ของตัว X-Max อยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะเพราะฉะนั้นหน้าตาจะดุดันนะเป็น
คือ
Premium Sport เต็มที่
คือเมื่อกี้นี้ที่พี่เจมส์บอกว่าเป็นเป็นเรื่องของหน้าตาที่ดุดันเนี่ย
ครับ
ผมสังเกตได้ว่าตัวของไฟหน้าเองก็คือมีตัว X
ถูกต้อง
ชัดเจนเลยว่า
ใช่
มันคือ X-Max X Series
ใช่แล้ว X Series
อ่า
นะครับ
สวยฮะ
ถ้าจะดูนะครับตัวฟีเจอร์หลักๆนอกจากตัวดีไซน์ใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ยนะครับ ตัวฟีเจอร์ที่เราเพิ่มเติมคือเรื่องของเทคโนโลยีครับคุณจร
ครับผม
เทคโนโลยีมีอะไรบ้าง เอาหลักๆเลยก็มีเรื่องแน่นอนเป็น Dual Display
Dual Display
นะครับ Display ที่เป็น แอล ซี ดี นะครับ สามจุดสอง ซึ่งเป็นข้อมูลของการขับรถทั่วๆไป
ครับผม
กับหน้าจอ ที เอฟ ที สี่จุดสอง
อ่า
นิ้ว
มีสองจอว่างั้น
มีสองจอ
งั้นเดี๋ยวให้กล้องเดินมาดูเลยว่าสองจอมันคือยังไงนะฮะ ไหลๆมาอ่ะพี่เจมส์พี่เจมส์ชี้ได้เลยนะ
ครับ
จอจอแรกที่เราบอกว่าเป็นจอ แอล ซี ดี คือจอบนถูกไหม
ถูกต้อง อันนี้เป็นข้อมูลของการขับขี่รถยนต์ทั่วๆไปใช่ครับ
อันนี้คือจอบนแล้วอันนี้คือจอล่างที่เป็นที
ใช่
เอฟ ที
ใช่แล้ว
ซึ่ง
สี่จุดสอง นิ้ว
ต้องบอกว่าคันนี้มันเป็นรถรถ mock up รถโชว์ ก็เลยไม่สามารถจะเปิดได้ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
แต่ต้องถามพี่เจมส์ว่าที่พี่เจมส์บอกว่ามันมีในเรื่องของตัว นวัตกรรมหรือว่า innovation ใหม่ๆ มัน connect กับอะไรได้
Connect กับตัว Y Connect Application ได้ เพราะนั้นก็คือจะลิงก์เข้ากับมือถือเราได้เลย
อ่า
โทรศัพท์เข้ามามันก็จะมีตัวโชว์ได้เลยว่ามีโทรศัพท์สายเข้า
หมายถึงว่าใช้กับตัวแอป Yamaha Y Connect ปุ๊บ
Y Connect ถูกต้องครับ
ต่อได้เลย
ต่อได้ทันทีครับ
อ๋อ โอเค
ฟังเพลงก็ได้
ฟังเพลงก็ได้ แล้วแล้วที่ที่ผมได้ยินมาว่ามันมีอะไรนะ เป็นแผนที่กากามงกามิน
ใช่ ถูกต้อง อันนี้
ก็คืออยู่ในจอนี้เลยเหรออ๋อเหรอโอเค
อยู่ในจอนี้เหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเรื่องของเราก็ได้โคกับทาง Garmin ในการที่ออกเอ่อเรื่องของการใส่ตัว navigation เข้าไปในนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่ง Garmin แน่นอนเป็นที่รู้จักทั่วโลกอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นขี่รถไปไม่หลงนะครับคุณจร
ไม่ต้องใช้มือถือเลยว่าอย่างนั้นดีกว่าเอามือถือเก็บไว้ตรงนี้เปิดปั๊บ
ไม่ต้องใช้มือถือมาจากตรงนี้เลย ถูกต้อง
ชัดเจนอยู่แล้ว
สีสันชัดเจนด้วยเพราะเป็น ที เอฟที
เป็น ทีเอฟ ที
ถูกต้อง
โอเค
นะครับ
ส่วนอื่นๆก็ต้องบอกว่ามันมีความพรีเมียมมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมมองแล้วเบาะที่พี่เจมส์จับเมื่อกี้นี้ ก็เป็นเบาะหนังผสมกับกำมะหยี่ ซึ่งตัวเก่าไม่มีนะ
ใช่ครับ
ตัวเก่าจะเป็นหนังปกติ อันนี้จะเป็นหนังแล้วก็มีกำมะหยี่แล้วก็บวกคำว่า X-Max ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือสีเนี้ยก็ถือว่าเป็นสีใหม่
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันเรียกว่าสีอะไรครับพี่เจมส์
อันนี้เราเรียกว่าสีน้ำเงินหรือตัว Icon Blue
Icon Blue
Icon Blue นะ
อ่า
ภาษาอังกฤษเราใช้ Icon Blue
โอเค
แต่ถ้าพูดถึงสีเราจะพูดง่ายๆสีน้ำเงิน
อ่าสีน้ำเงิน
นะครับเรามีหมด ห้า สีครับคุณจร
ฮะห้าสีเลยเหรอ
ห้าสีห้าสี
หมายถึงพี่ดันออกมาขายทีเดียวห้าสีเลย
ห้าสีเลย
โอ้ แจ๋ว
สีแรกสีแดง
สีแดง
นะครับ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน สีเทา
สีเทา สีดำ
สีดำ แล้วก็สีเขียว
เขียวด้วย
สีเขียวด้วย ห้า สี
ห้าสี น้ำเงิน แดง ดำ เทา เขียว
ใช่ครับ
คือครบแม่สีเลย ว่างั้นดีกว่าโอเค
ถูกต้องถูกต้อง และแน่นอนสีของ X-Max เนี่ยเป็นสีที่ผมว่าเหมาะสมกับรูปลักษณ์
อ่า
นะครับ แล้วก็เหมาะสมกับความสง่างามของตัวรถ
ผมถามพี่เจมส์เพิ่มเติมนิดนึง วันนี้คือวันที่สามสิบ
ครับ
แน่นอนงานเนี้ยมีถึงวันที่สิบสอง
ครับผม
พี่จะวางขายเมื่อไหร่ เออ มีมีมีนโยบายยังว่าจะปล่อย X-Max ออกมาสู่ตลาดประเทศไทยเราเมื่อไหร่
ต้นเดือนหน้าอ๋อโนไม่ใช่ ผิด ต้นเดือนมกรา
อ๋อ ตกใจต้นเดือนหน้าผมพรุ่งนี้
นะต้นเดือนหน้ามันคือพรุ่งนี้ลืมไป ผมนึกว่านี่เดือนธันวา
คือ คือง่ายๆเลยคืออยากได้ไปจองเลย
ไปจองที่ร้านได้เลย
แล้ว จองปั๊บเนี่ยพอมกราปั๊บคุณได้ขี่ทันทีเลย
ใช่ครับ
แล้ว
ตอนนี้เองเนี่ยเรามีรับจองผ่านออนไลน์นะครับคุณจร
อ๋อ โอเค
คำว่าจองผ่านออนไลน์คืออะไร เราจะมีรับจองผ่านออนไลน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนะครับ
อ่า
ที่มีแคมเปญในการที่จะมีชุดแต่ง
อ่า
นะครับ มีส่วนลดจาก สองหมื่น เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
อ๋อ
นะครับ
หมายถึงว่าแต่งกับ
ไปจองได้
X-Max นี่เลยเหรอครับโอเค
ถูกต้องครับ อันนี้
แล้วแล้วอย่างนั้นคุยมาตั้งนาน
ครับ
วันนี้เขาเปิดราคายัง
อืม เรียบร้อย
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพัน
ไม่หนึ่งแสนแปดหมื่น
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ก็ไล่เลี่ยกับตัวเก่านะ ก็ไม่ได้แพงอะไรมากขึ้นเท่าไหร่
หมื่นเดียว
หมื่นเดียวแต่ได้ของแบบเพียบเลย
แต่หมื่น อ๋อทั้งดีไซน์ใหม่
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
หน้าจอ ที เอฟ ที
อ่าโอเค
ถูกไหมครับ เรื่องของตัวโช้คอัพ front fork เราก็เป็นแบบสปอร์ต
อ่า อ่า
Traction Control เอ บี เอส เราใส่เต็ม
มันก็
Garmin อีก
มันก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่จัดมาให้สำหรับตัว X-Max รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วกัน
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ก็เอาเป็นว่าจองออนไลน์จะได้รถไวกว่าชาวบ้านเขา แต่ถ้าเกิดว่าอยากไปจองพวก Yamaha Square ก็เชิญคุณแล้วกัน เนอะตามนั้นจองออนไลน์ได้ส่วนลดของของแต่งด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
happy happy ทั้งสองฝ่าย
ครับผม ใช่ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเดินดูต่อฝั่งบิ๊กไบค์แล้วกันให้พี่เจมไปพักผ่อนแล้วกันนะขอบคุณมากครับพี่เจมครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ขออนุญาตขอไมค์คืนด้วยพี่
ครับได้เลยครับ
อ่าไปเดี๋ยวเราเดินไปดูในเรื่องของรถบิ๊กไบค์ต่อ เพราะว่าแน่นอนว่าบิ๊กไบค์ของ Yamaha เองเนี่ย จะเป็นอะไรที่มีโปรโมชั่นโคตรโหดนะครับ โดยเฉพาะงาน Motor Expo ทุกครั้งจะแบบว่าปิดยอดของรถได้เยอะมาก แล้วเราก็เจอคนสวยของเราอีกแล้ว
สอบถามได้นะคะพี่จอน
สวัสดีค่ะหนามเตย
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะเสียบหน่อยนะคะปึ๊บ
ได้เลยค่ะพี่มาขอเสียบ
เสียบไมค์หน่อย
เสียบไมค์หน่อยนะคะพี่จอน
หนามเตยมาประมาณสามปีแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ไหมตรงเนี้ย
เบื่อแล้วเหรอ
ไม่ได้เบื่อ
สามปีสองปีกว่าสามปีใช่ใช่ค่ะ
สองสามสองปีกว่าสามปีแล้ว แล้วที่มาคราวนี้เหมือนกับทุกๆปีไหมคือมีโปรโมชั่นเด็ดๆไหม
โปรโมชั่นเด็ดขึ้นทุกปีเรียกงี้ดีกว่าใช่ค่ะพี่จอน
อ่า อ่า เอาเป็นวันนี้ที่เป็นรถของ Big Bike ทั้งหมด
ค่ะ
เราขนมาเยอะมาก
ครบทุกรุ่นว่างี้ดีกว่า
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะโดยเฉพาะปกติเราไม่เคยเอาตัวพี่ใหญ่มาเลย
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
เอฟเจ อาร์ ไม่เคยมา แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เริ่มจากโปรที่ว่าเด็ดๆก่อนอ่ะตัวนี้อ่ะมา
อ่า เอาตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ก่อนนะ
อ่ะตัวนี้ก่อนนะ
อ่าตัวนี้เป็นเอ็มทีศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดน้องรัก
ใช่น้องรักค่ะ
อ่า
ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นนะคะ สี่หมื่นหนึ่ง ฟรีประกันค่ะพี่จอน
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ใช่
แล้วอะไรอีก
gift voucher สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท
สี่หมื่นหนึ่งพันบาทก็คือลดไป
ช่วยดาว ใช่แล้วค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะจะเอา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยมาเป็นดาว
ได้เลย
หมายถึงว่า
เพิ่มตังค์นิดหน่อยเอง
นิดเดียวออกก็ได้เลย
ใช่ค่ะ
หลักหมื่นนิดๆไม่ถึงหมื่นเหรอ
ไม่ถึงหมื่น หลักพัน
หลักพันเหรอ
ใช่ค่ะพี่จอน
จ่ายเงินหลักพันปั๊บขี่กลับบ้านได้เลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นใครที่สนใจ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด โดยเฉพาะโปรเด็ดๆคราวนี้สำหรับ Motor Expo
ใช่
ได้ทุกทุกศูนย์ถูกไหม
ได้ทุกศูนย์ค่ะ เป็นโปรโมชั่นกลางทุกสาขาเลย
อ่าโอเค
ค่ะ
ผ่านไปคันแรกนะครับ
อ่า
สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทมาพี่ใหญ่ต่อ
ตัวนี้พี่ใหญ่
เอ็มทีศูนย์เก้า
นะคะต้อง ต้องบอกว่าโปรโมชั่นแรงไม่แพ้น้องเล็กเลยนะคะก็คือตัวนี้ให้เป็นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ
Master of Torque
จดทะเบียนพรบฟรีหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญให้ส่วนลดเงินดาวน์ลงไป
อืม
สี่หมื่น บาทพี่จอน
สี่หมื่น บาท
สี่หมื่นบาทเลยค่ะ
อ่า ก็คือดาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ยัดยัดไปสี่หมื่นโอเค
ลดไปเลยสี่หมื่น ใช่ค่ะ ใช้เงินออกรถก็หลักพัน
หลักพันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นสองคันนี้คือหลักพันหมดเลย
ใช่ค่ะ
แจ๋วมากนะครับ
แจ๋วมาก
ซึ่งณขณะนี้รถมีพร้อมใช่ไหม
มีพร้อมรับเลยค่ะ
โอเค
ทุกสี
ทุกสีด้วย
ใช่ค่ะ
ศูนย์ต่างจังหวัดก็มี
มีค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าไม่มีก็มาศูนย์ที่เลียบด่วนก็ได้
ใช่ ติดต่อศูนย์ใกล้บ้านได้เลย
อ่า ตามนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตระกูลของ Master of Torque สำหรับตระกูล Naked
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
เดินทางมาอีกตัวหนึ่งซึ่งเพิ่งจะฮิตฮิตกันไป
โอ้ช่วงหลังๆนี่ฮิตมาก
ที่งาน สนามช้างนี่เองนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาเอาไปซิ่งกันนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ใช่ใช่พันเมตร
พันเมตร
ใช่ค่ะ
กับเจ้า All New Yamaha T-Max
T-Max
ห้าหก
ห้าหกศูนย์ Tech Max
ศูนย์ Tech Max
เราจะมีทั้งตัวรองนะคะ แล้วก็ตัวท็อป
ตัวรองคือตัว เอส เอ็กซ์ ป่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เรียกว่าเอสเอ็กซ์ ใช่ไหม
ใช่ ก็คือปีนี้เขาจะเรียกเป็น T-Max ห้าหกศูนย์ เฉยๆ ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดเป็นตัวท็อปก็เป็น T-Max Tech Tech Max
T-Max ห้าหกศูนย์ Tech Max
โอเค
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าตัวตัวท็อปคือมีนามสกุลเพิ่มเป็น Tech Max
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่า
ณ ขณะนี้เนี่ยไม่ต้องคุยหรอกเรื่องของสมรรถนะมันดีอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
คุยข้อเดียวเอง
ว่า
มันมีรถหรือยัง
ทยอยเข้า
ทยอยเข้า
ใช่แล้วค่ะ รอไม่นานค่ะพี่จอน
อืม ชัวร์
ชัวร์ค่ะ แต่ว่าทีนี้ถ้าใครสนใจอ่ะต้อง
ต้องจอง
เอาตรงๆต้องต้องจอง
ใช่
ตามคิวแล้วปล่อยตามคิวนะคะรถทยอยเข้าเรื่อยๆ
มันเป็นรถที่ดีมากนะครับ แต่ก็แน่นอนครับว่ามันขายดีจนกระทั่งโควต้าของประเทศไทยที่ญี่ปุ่นจะส่งมาให้เนี่ย
ใช่ อ่า
มันน้อยนิดเหลือเกิน
อดใจรอนิดเดียว
ถ้าพูดถึงโปรโมชั่นของเจ้า T-Max Tech Max มีไหม
ค่ะ ฟรีจดทะเบียนค่ะอันดับแรกไปเลยฟรีพรบค่ะ
ฟรีจดทะเบียนอ่า ฟรีพรบ
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีค่ะพี่จอน
ฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วย
ใช่แล้วค่ะ
โอเค ดาวเริ่มต้นประมาณกี่ตังค์คันนี้
ดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน
ห้าหมื่นหก
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าปกติเพราะว่าปกติแล้วก็มาดาวประมาณนั้นอยู่แล้วประมาณห้าหกห่มื่น
ปกติปกติ ใช ใช่ค่ะ
พูดง่ายคือดาวหกหมื่นปั๊บจบเลย
ใช่แล้ว
อ่ะ ตามนั้นนะครับกับ
อ่ะ
Tech Max นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งแน่ๆครับ คือรถยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าขายดีจัด
ยังไม่มีเท่าไหร่
มารุ่นพี่เอฟเจ
<laughs> ทยอยมา
อาร์ หนึ่งพันสามร้อย รถที่ผมเคยใช้ แล้วมันดีมากแต่ไม่รู้ขายไปทำไม
รอ จะบอกว่าเตยไม่เคยขายเลย
จริงเหรอ
ใช่ เนี่ยครั้งแรก
ขายป่ะขายป่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวตัวท็อปแล้วกันนะคะตัวท็อปค่ะ
ใช่ ตัวท็อป เพราะมันคือท็อปแล้วอ่ะมันคือมีโช้คอัพ
ท็อป
upside down เครื่องเป็นเครื่องหกเกียร์แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
มีกระป๋องกระเป๋ามาให้
ใช่ ของเราจะเรียกเป็นตัว เอ เอส
เอ เอส ก็คือเกียร์ออโต้
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันคือเกียร์ออโต้จริงๆด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวธรรมดาเรายังมีอยู่ที่เป็นตัว S เฉยๆ
อ่า แจ๋วว่า
ใช่แล้วค่ะ
กี่ตังค์
ตัวนี้เก้า
จำราคาได้ไหม เก้าเองเหรอ
เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
อืม เป็นตัว เอ เอฟ เอ เอส เอ เอส
เอ เอส
S Superman
ใช่ค่ะ
เก้าแสนสี่หมื่น นะครับ ก็ถือว่า
ใช่
ราคาไม่ได้แรงเท่าไหร่
ใช่ตัวรองต่างกันแสนเดียว
ถ้าเกิดว่าเทียบอืม
ไอ้นั่นแปดสี่เก้า
ตัว ตัวรองคือตัวที่เป็นคลัตช์มือใช่ไหมแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ใช่ค่ะ โชคอ่า
บาท
ใช่
อ่า โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็น
โปรไหมโปรไหม
เป็นรถที่น่าใช้สำหรับการเดินทาง
ค่ะ
เป็นรถนำขบวนตำรวจเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
โปรโมชั่นก็ต้องดีตาม มีไหมโปร
มีแรงมาก ต้องบอกว่าให้
ยังไงครับ
จดทะเบียนพรบไปก่อนอ่าอันนี้เรียกน้ำจิ้ม
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็เอ่อฟรีประกันภัยค่ะ
ฟรีประกันภัย
กิฟสองแสน
กิฟอีกสองแสนอุ้ย ฉะนั้นเก้าแสนเก้าแสนห้าก็เหลือเจ็ดแสนห้าเหรอ
ยังไม่พอ
พูดเป็นเล่น
ให้กระเป๋าด้วย
ให้กระเป๋าด้วย กระเป๋าอีกสามหมื่นกว่าบาทสี่หมื่น
ได้อยู่ค่ะ
ใช่
ใช่
เหลือเจ็ดแสนกว่าเองเหรอโหโคตรถูกอ่ะ
และที่สำคัญจำนวนจำกัดนะคะเหลือไม่ถึงสิบคัน
เพราะว่าเหลือไม่ มันเหลือไม่เท่าไหร่แล้ว
ใช่
เฮ้ย ถูกมากคันนี้ถือว่าโดนใจเลยเจ็ดแสนกว่าบาท
ใช่
และเป็นตัวท็อปด้วย
ใช่ค่ะ อ่า
ตามนั้น คือถ้าอยากได้ก็คือไปตองจองที่ทาง Yamaha เลยด้วยครับ ทุกสาขาเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะ โอเคไปต่ออีกหน่อยนึงจะหมด
ค่ะ ถัดมา
โอ้โห Tracer เก้าร้อย
ตัวนี้ Tracer เก้าร้อย นะคะ Tracer ไนน์ จี ที
อ่า
อ่า ปีที่แล้วมันเป็น Tracer เก้าร้อย จี ที
อ่า
อ่านี่เปลี่ยนมาแล้วก็เปลี่ยนโมเดล
อ๋อเปลี่ยนชื่อเหรอ อ๋อ
ใช่ค่ะพี่
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ขี่สไตล์นี้เท่าไหร่
ต้องกลับมาขี่ Yamaha ซะบ้างแล้วนะคะ
เป็นเป็น Tracer เก้า จี ที
Tracer เก้า จี ที ค่ะ
ก็คือมีเรื่องหน้าจอเป็นหน้าแว่นจมูกอย่างเงี้ยนะ เอ
<laughs> โกแก่
อ เหมือนแก่ พี่ว่ามันเหมือนไอ้นี่เว้ย
เหมือนอะไรอ่ะ
เรื่อง เรื่อง เรื่องอัพอะ
ไอไอตัวจมูกยาว
เรื่องอัพมาเคยดูป่ะที่มันเป็นคนแก่สร้างบ้านแล้วแบบว่ามีลูกโป่งอะ
ๆอ๋อ อ๋อ
ปูอะเออ เหมือนเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ไหมมีจมูกเนี่ย แล้วมีแว่นตา
ใช่ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวลูกโป่งมาห้อยนี่ใช่เลย
ใช่ใช่เลย ใช่เลยโปรเด็ดยังไงบ้างน้ำเตย
ค่ะ โปรเด็ดตัวนี้ฟรีจดทะเบียนค่ะ ฟรีพรบ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง เท่านั้นยังไม่พอส่วนลด สามหมื่น บาท
สามหมื่นบาท โอ
ใช่แล้วนะคะ
้ ตามนั้น
ตอนนี้ก็มีรถพร้อมรับเช่นเดียวกัน
โอเค พร้อมเดินทางครับสำหรับในแนวของ
พร้อมมาก ใช
sport touring
่ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มาแนว adventure บ้าง
Adventure ตัวนี้ขายดีมาก
Tenere เจ็ดร้อย คนเอาไปไปโดดนงโดดเนินกันเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้เอาโปรโปรก่อนเลยเหรอ
เอาโปรเลย โปรเลย
โปรเลยนะคะ ก็จะเป็นฟรีจดทะเบียนฟรีพรบฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง อันนี้เป็น pattern อยู่แล้วให้อยู่แล้ว
อ่า อ่า
ทีนี้ส่วนลดของเขานะคะ หรือว่า gift voucher ของเขาให้ไปทั้งหมด
อ่า
สองหมื่นแปดพัน บาท
สองหมื่นแปดพัน บาท
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ตัว Tracer เจ็ดร้อย ก็ยังมีรถอยู่
Tracer เจ็ดร้อย ไม่ได้มีค่ะ
มันพูดผิด พูดผิด ไอเนี่ย
Tracer เหรอ Tenere อุ๊ยตกใจ
เทเน Tenere ขอโทษ ขอโทษ มันเอามาผสมผสานกัน
แหม ได้ได้
Tenere เจ็ดร้อย รถมีใช่ไหม
มีค่ะ
อ่า โอเค
ใช่มีเป็นสีใหม่ทั้งหมดเลยนะคะก็คือสีตัวนี้เป็นสีตัวใหม่
อ๋อ อ่า
เพิ่งเอามาโชว์ที่นี่ที่แรกนะคะ
อ่า อ่า ถือว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม
ยี่สิบสามแล้วค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ก็ตามนั้นแหละ สรุปว่าโปรของฝั่ง Big Bike โหดมาก
ค่ะโหดมากใช่ค่ะ
โหดมากนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกคือถ้าคุณจะซื้อคุณก็ต้องซื้อในช่วงของงาน Motor Expo
ใช่แล้ว
จะไปจองที่ไหนก็ได้ จะไปจองที่ เอ่อ อะไรนะ
ตามศูนย์ทั่วไป
ตามศูนย์ทั่วๆไป หรือจะมาที่เกษตรตัดใหม่ก็ได้
ค่ะ
มาเจอหนามเตยที่นี่ได้
ใช่ ใช่ มาได้เหมือนกัน เป็นโปรโมชั่นเดียวกันหมดเลย
โอเค
ค่ะ
ตามนั้นนะครับ ขอบคุณน้ำเตยมากๆนะจ๊ะขอบคุณค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะพี่โทนค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอไมค์คืนด้วยนะคะ
ได้
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องของบูธ Yamaha นะครับ ก็มีในเรื่องของการเปิดตัวรถใหม่ แล้วก็มีในเรื่องของโปรโมชั่นมากมายครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบูธต่อไปว่าจะเป็นบูธอะไรติดตามชมครับ ตอนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ทำไมดูเหนื่อยๆจังเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้พักผ่อนเหรอ
โทรม
อ๋อ
ไม่สบาย
ไม่สบาย
ใช่ ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท